สวัสดีค่ะนัทนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการใช้นะคะ ใช้อย่างไรถึงได้สีผมแบบนัทนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะสองสีนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะสองสีนี้นะคะ ถ้าเป็นกล่องนะคะ กล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ นะ จะเป็นสี deep brown แล้วก็สี light brown นะคะ แกะออกมา คุณลูกค้าทุกท่าน คุณผู้ชมทุกท่านก็จะเจอ 2 ขวดแบบนี้ ทั้งนี้นะคะ ในกล่องเรายังจะมีกล่องสีขาวนะคะ เป็นกล่องกระดาษพับแบบนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยมันไม่ใช่แค่กล่องสีขาวเอาไว้ด้านในอย่างเดียวนะคะ คุณลูกค้าทุกท่านจะต้องดึงออกมานะ มันจะมีนะคะ มีวิธีการใช้งานนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ มีถุงมือให้นะคะ นัดแนะนำแบบนี้นะคะ นัดอยากให้ทุกคนนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ขณะที่ใช้แชมพูย้อมผมของเราอะค่ะ อยากจะให้สวมถุงมือนะคะ เนื่องจากว่าขณะที่เราใช้ถ้าเกิดว่าไม่สวมถุงมือนะคะ จะติดตามซอกเล็บนะคะ จะเกิดสีเกิดขึ้นหรือบางท่านทาสีเล็บมาค่ะ สีที่ได้อาจจะไปเปลี่ยนสีเล็บของคุณผู้หญิงทุกท่านนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสวมถุงมือกันดีกว่านะคะ ไม่ต้องกังวลสวมถุงมือแล้วพี่ไม่ถนัดเดี๋ยวนัดทำให้ดูนะคะ ว่าวิธีการใช้ไม่ได้ยุ่งยากเลย ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ใส่ถุงมือด้วยนะคะ เพื่อป้องกันเล็บนะคะ สีที่นัดใช้นะคะมี2สีนี้นะคะ Deep Brown Light Brown นะคะ วิธีการนะคะ นัดจะใช้นะคะสี Deep Brown 1 ส่วนกดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สี Light Brown 2 ส่วนนะคะ คือถ้าเกิดว่าต้องการให้มันสว่างมากๆอะค่ะ กดไปได้เลย 3 ส่วนนะคะ1ต่อ3นะคะ ทีนี้ในอัตราส่วนค่ะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ คุณลูกค้าขานะคะ ใครอยากได้สีไหนสว่างมากสว่างน้อยแค่ไหนจัดเอาที่เราชอบเลยนะคะ นี่คือสูตรของนัทโอเคไหมคะ อันนี้คือสูตรของนัทเองนะคะ อยากจะนำไปใช้ก็ได้ หรืออยากจะเอาไปปรับเองก็ได้นะคะ ทีนี้กดออกมาแล้วใช่ไหมคะ ขยี้ให้เข้ากันแบบนี้นะ พอขยี้แล้วเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แชมพูจะได้สีนี้นะ ป้ายลงเลยค่ะนะคะ โคนขึ้นใช่ไหม โคนมันดำมากๆ นัดก็ต้องลงที่โคนก่อน เพราะเราต้องการทำให้สีโคนเสมอกับช่วงตรงปลายนะคะ เพราะฉะนั้นนัดก็เน้นลงที่โคนก่อน ลงที่โคนเยอะๆ สินค้าของเรานะคะ เป็นแชมพูย้อมผมสูตรที่ไม่ต้องสระผมก่อนนะคะ แชมพูของนัดชอบน้ำมันค่ะ ผมนัดเนี่ยไม่ได้สระมา2วันแล้วนะคะ แต่วันนี้นัดลงให้เห็นเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปสระผมเป่าผมให้แห้งก่อนแบบนี้ไม่จำเป็นนะคะ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใส่น้ำมันมะพร้าว ลงชโลมไว้บนศีรษะให้มันเยิ้มแบบนี้ไม่จำเป็นต้องสระผมก็ได้ค่ะนะคะทำแบบนี้เลยนะคะกด1ส่วนแล้วก็กดเพิ่มนะคะ3ส่วนอันนี้คือสูตรของนัทนะคะเพราะนัทต้องการให้สว่างมากชโลมเลยค่ะเน้นโคนลงโคนให้ทั่วก่อนนะคะ เอาละค่ะหลังจากที่ใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอาจจะมีแชมพูนะคะหรือผลิตภัณฑ์นะคะไหลย้อยลงมาบริเวณหน้าผากหรือว่าช่วงบริเวณกรอบหน้านะคะ แนะนำให้เช็ดออกนะคะสามารถใช้กระดาษทิชชู่ชุบน้ำนะคะแล้วก็เช็ดตามกรอบหน้าได้เลยนะคะไม่แนะนำให้ปล่อยทิ้งไว้นะคะ เอานะคะครบแล้วนะคะ30 นาทีที่รอคอยหลังจากที่ครบแล้วนะคะนัทได้ไปล้างผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะนัทใช้ตัวนี้เลยค่ะนี่ค่ะแชมพูนะคะ 5 in 1 นะคะตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นแชมพูสระสำหรับหลังจากการใช้แชมพูย้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้สระไว้เพื่ออะไรคะรักษาสีผมนะคะไม่ให้หลุดไม่ให้เฟดไม่ให้ซีดนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งนางเอกของเราเลยเช่นกันคือตัวนี้ค่ะนะคะเป็น 5 in 1 Hydrating Mask นะคะตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็นขั้นตอนสุดท้ายเพื่อปิดเกล็ดผมนะคะหลังจากที่มาสก์ตัวนี้ได้ทำงานหมักทิ้งไว้เพียง 2-3 นาทีนะคะบอกได้คำเดียวเลยว่าหลังจากใช้นะคะคุณลูกค้าทุกท่านจะสัมผัสได้เลยนะคะถึงสภาพเส้นผมที่นุ่มสลวยเงางามมีน้ำหนักนะคะแล้วก็ช่วยในส่วนของการรักษาสีผมอะค่ะให้เงานะคะอย่างเช่นผมนัดนะคะหลังจากที่ล้างออกแล้วนะคะสังเกตได้ว่าสีผมอะค่ะจะเงามากๆอยากให้ทุกคนได้ลองดูนะคะลองเลยครบชุดมี deep brown light brown ต่อเสร็จแล้วก็เป็นแชมพูสระแล้วก็เป็นทรีทเมนต์นะคะหรือ Hydrating Mask ของเรานั่นเองนะคะเอาไว้หมักใช้ครบชุดรับรองค่ะได้สีผมตามที่ Request หรือถามไถ่กันเข้ามาแน่นอนนะคะลองใช้ให้ครบหมดทุกตัวแบบที่นัดใช้ดูนะคะ